พี่น้องเอ๋ย รู้ตนเด้ รู้ตนแห้งโค้งคุ้ยเขาขึ้นคาสาแล้ว มนุษย์กินหอดเพียพุ่งโผโพนบ่ลอ เหลือแต่ดูคอหลอกินหอดแข้งบ่เหลือขา แก้มสุรากันท่มถึดว่าแต่งัวคุ้ยลม ขาจักตูผ้ากันต้มขายเต็มตามตลาด อีกบ่โดนอาจสิพอเขาขายต้มกะนองหมา สู่มื้อนี้โลกลุ่มฟ้าใจมนุษย์เฮาหุนหันพ่อแม่เอ้ย คนบ่ฟังความกันต่างกระดันไปคนกรรม ศีลกับธรรมเฮาเคยใส่ถือกันเพียงปากบา ปฏิบัติหากบ่ได้เฮ่ให้ห่วงแต่กาม ห้ามก็ได้ทอห้ามหึ่นหดดอกหลุดหาย ยิ่งหรือซ้ายพ่อป่านกันต่างกระดันไปทางใด ตกสมัยซุ่มสาวเฒ่าสิเสริมสวยหาสอยใส่สาแล้ว ไผกะอ้างว่าโกโชนาว่าแต่สวย ศีลเลยดำถ้ำเลยสวยสิเอียงอวยไปทางลุบ ไผได้น้อไผสิขั้วมือคุบผ่อนเบาให้เศร้ามอย ศาสนาพระโคคอยขอบคนเฮาเฮ็ดให้เสื่อมนี่แล้ว พระกับโยมเป็นผู้มั่งสิพังห่างศาสนา การทำบุญอยากได้นาประชาทรงให้สูงสูง บาดป่าลุ่งลงมือเฮ็ดแข่งแต่เขาสิเมาบา บุญอีหยังผ้ากันขางัวคุ้ยสองสามคู่โอ้ยหนอ เงินบ่ทำค่ำบ่ถิ่มพิมพ์ซ่องแล้วกะแพเอา เว้าไปหลายสิว่าเว้าปากสว่างดอกทางหลาน ขอประทานอภัยเถาะเทื่อบ่เป็นคือหลานเบา ซ่อมเบิ่งเองลดเด้อเจ้าความผญาขาสีแมนบ่เด เบ้าไปแห้งแห่งสีแข็นปานมกหม่ำบ่ใส่ปี คนสมัยสู่มือนี้มักอวดว่าดอกโตรวย หน้ากับคุ้ยผ้ากันขายสื่อรถยนต์กะยังพอ เงินบ่พ่อเพียงดาวไว้สองสามเดือนบ่ท่านทรง ขายหน้าเบิดไปหลายทงซื้อกะซื้อรถอีห่างเที่ยวซ่อมอยู่บ่ไหวโอ้ยนายเด มนุษย์เฮานี่โหดหายใจต่ำอำมหิต เที่ยวหักหานผ่านชีวิตเกือบบ่มีดอกแนวคาง กินงัวคุ้ยกวางสร้างเสือสิงกะทิ้งทอย เขาเป็นสัตว์ศาสตร์ต่ำต่อยกะทำได้สร้างบ่อาย ล่างเทือสงกะตอนหายใบบอกดอกเบอร์หวย ผู้อยากรวยทางลัดหอดเหือดังดอกเล่าย่อย โจรว่าเล่าหลงปล่อยลุบน้ำเบื่อเพอแล้วบน เหลือแต่หำไว้ฟาดก้นโซ้มพื้นหมื่นบ่แสนเฮ้อเฮ้อ ว่าสิถือแขนแขนกินคักแน่เอาเพี้ยวเพี้ยว ต่อลอยหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวเดียวเลยบ่เคยยานเพิ่นว่า เลขออกมาจนขาห่านหมื่นกับแสนแป่นจางปางนั่นเด้ เทิงเลขบนเทิงเลขล่างลูบปานโตนสร้างห้างเตะหัวกะบ่หาย ไปจังหันแล้วกะหายอาจารย์พระเดียวโตดีพุ่นแล้ว สงหรือชี้หลานเหลนพระเลเน่นเบิดคำเว้า ไฟบรรไลกันเข้าโลกาเฮาสิหอมหุ่มพี่น้องเอ้ย คนสิหุ่มเข็นขาซิ่งแย่งดอกแข่งกัน ข้าผู้นี้ตีผู้นั้นฟันปาพนาดอน โลกแค้นค้อนเอ็นเอียงบ่เทียงตรงดอกม่วงทุม ตั้งแต่หมาตีนจุ่มยังกุมกินและต้มออม เอาคูถังหาแหลกใดขายสื่อและจีแกง สมัยโลกแห่งแรงสิทธิ์บ่เสือดอกความสู้เนาะ สมัยจัวเศร้าดูและลืนคว่ำเจ้าหัวอาย เห็นมาหลาย สาวหลงสินจนลืมความพ่อแม่สั่ง เป็นมั่งมั่งบาดทองปางคืนมาบางให้แม่โจมโอ้ย หัวดำเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้เลี้ยงสันติ คนเลาะตัวหลอกต้มให้หลงเสือดอกลงไม้ เสือหมอท่ายหมอผีจังได้ผ้าประชาหอน เสือเล็กไหลกันปืนคอนว่ากันไปฮอดฝ่าพา เสือสักเหล็กเสกข้าถาทมนำมาขากนำแลไว้แท้แต่เสือเขา บัดพระสงฆ์บอกเว้าจนปากเปียกบ่หัวซ่าสันเด ไปสัทธาอาจารย์ดังบอกบ่ฟังดอกพ่อดี ตกมาในสมัยนี้คนตึงตังดึงบ่อยู่ บ่แม่นโตบ่แม่นตูจับจ้องผิดคิดใส่ลายย่านเฮาฝ่าย ฝ่ายบ่ดีเด้อพ่อแม่เด้อ เหม็นที่สุดนั่นแม่นขี้ดมแล้วจมว่าเหม็นเหม็น แต่กะพากันดมแล้วจมน้ำเป็นคำเว้า สิ่งที่หอมห้วยเฮาคือถ้ำศีลบ่ต้องจม หอมท่วนล้มทบสู่เทิงเท่าถิ่นสวรรค์ เหตุฉะนี้เพราะฉะนั้นเฮาพากันนึกตึกเอา เพชรสีใสก็ต้องมองเห็นเงาดังปัญญาที่เห็นแจ้ง หลงน้ำเบอร์สีเสียแบงหลงน้ำเมียสีเสียแม่เฮาเด เฮ็ดถืกตอกซอกถืกแงเงินบ่เสียเมียบ่สู่ปู่บ่ป๋า ย่าบ่นายยายบ่หนีดีบ่ซ้ำสิสุกลำสัวตายพุ่นเด้อ พี่น้องเอ๋ย ผู้ฟังเอ๋ย